แหมนุ่มนวลเหลือเกินค่ะ สวัสดีค่ะนะคะพบกันเช่นเคย Set Update on Ground นะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่บูธของวัดเกาะนะคะโดย
ครับ
คนที่เป็นเจ้าภาพจริงๆ หลัก ๆ แล้วเนี่ยก็คือรามคำแหง 159 แล้วก็คือพี่นุมาเป็นตัวแทน
ใช่ครับ ใช่
ยากไหมสำหรับบูธเนี้ย
บูธนี้เนี่ยเพราะว่าเราเคยมาออกแล้ว
อุ้ยง่ายเลยสิ
ง่ายง่ายง่าย
การติดต่อสถานที่อะไรโน่นนี่นี่นั่น
ง่ายปะ การติดต่อทันทีคือว่าเราลากมาแล้วเราก็จะติดต่อที่ร้านเลย
โอ้
เออง่ายง่ายมาก
อุ้ยอุ้ยสะดวกอ่ะ อย่างนี้เราก็มาได้ออกบูธบ่อยๆได้อะดิ
สะดวก ใช่เพราะประมาณสักอยู่ประมาณสัก เดือนหนึ่งเราจะมาออกครั้งหนึ่งเพราะ ลูกค้าแถวๆนี้ เขาก็จะมารู้ว่าเออเรามาออก
โอ้ใช
พอแล้วเรื่องหนึ่งการอัพการโหลดการอะไรนี่พอเราเครื่องเสียอะไรเนี่ยเขาก็จะมา
่ เออใช่
ใช่
มันต้องต่อเนื่องจริงๆนะพี่นุ
ต่อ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 
เออเพราะว่ามีลูกค้าบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยมาครั้งที่แล้วมาหยิบใบปลิวไปแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ครับ
มาครั้งนี้จองเลยอย่างเงี้ยอ๋อ
ถูกครับ จองเลยจองเยอะมากเนี่ยก็ลองดูดิเห็นไหมคนก็เดินมาเขาก็จะแวะ
เออใช่ ใช
ไอ้
่
คนไหนที่เขาซื้อเครื่องไป ในราคาถูกหน่อยหนึ่งเขาก็บอกว่าเออซื้อในราคาเท่านี้นะเราก็ให้เขาไป
อา เออ อา พิเศษอ๋อ
พิเศษไป
โอเคโอเคอาถ้าใครได้ข้อมูลนะคะว่าราคาพิเศษเท่าไรก็สามารถที่จะมาคุยกันได้เนาะเอออะไรประมาณนั้นในส่วนของการที่เราเป็นสาขาเนี่ยที่เราจะต้องคอย
ครับผมครับ
support ลูกค้าของเราที่เป็นเพื่อนช่างอะเรา support ยังไงบ้าง
support คือว่าหนึ่งพอลา เขาโทรไปเราต้องให้ข้อมูลว่าเขาออกที่ไหน
อา อืม อืม
แล้วก็ให้ไปหาช่างที่ว่าเขาอยู่ใกล้สุดๆนะคือและคนที่เราเคยทำอยู่ประจำอะ
อืม อืมๆ
นั่นแหละ
แล้วในเรื่องของ mobile เราลากมาให้เสร็จสรรพ
ลากมาให้แล้วเราก็ร่วมกับเขาด้วย
อา
คือว่าเขาจะได้มั่นใจใน
อ้าว
การทำงานออกบูธนะเนี่ยเช่น่ว่าเรามาเนี่ยนะ
ใช ชุดจานนี้
ลูกค้าชุดจานนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะ
อา ต่อสงต่อสาย
ต่อสาย
ให้เสร็จสรรพ
พร้อม
โอ้โฮ
ทุกอย่าง แต่ก็มันก็เหนื่อยแต่มันก็
มันก็เหนื่อย
เต็มใจอะนะ
ทำงาน มันก็เหนื่อยเป็นธรรมดาเออแต่เราก็เต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เต็มแล้ว
โอ๊ย
หน้าดำคำเครียดหมดแล้วเนี่ย
<chuckles> เฮ้ยแต่นี่ก็ชื่นใจแทนนะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากอะคือแบบ
อ่า เยอะเยอะ แต่ งวดที่แล้วนี่ลูกค้าจะมากกว่านี้
อ๋อเหรอ
ครับผม
ไม่เป็นไรเรายังมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะอยู่ในโซนของรามคำแหง159นะคะรวมถึงพื้นที่ที่พี่นุดูแลอยู่
ครับ ครับ
ก็สามารถติดต่อพี่นุมาได้เลย
ครับผม
เต็มที่อยู่แล้วอ่ะบอกเบอร์ชัดเจน
เต็มที่เต็มที่
อืม
0846980608
โอ้โห โทรมาเลยด่วนๆเลยนะคะ เราพร้อมที่จะบริการคุณเต็มที่อยู่แล้ว วันนี้ Set Update on Ground หมดเวลาแล้ว ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่นุค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ OK ทุกที่ ดูฟรีตลอดชาติ